ผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูช่องผู้บ่าวล้อลอยนะครับผมก็คลิปนี้ผมก็จะมารื้อรถนะครับผม ให้ดูว่าคันนี้มันเป็นหัวฉีด เพราะว่า หลายๆคนคอมเมนต์นะครับผมว่ามันเป็นคาบูพี่เป็นคาบูพี่เดี๋ยวคลิปนี้ผมรื้อให้ดูเลยนะครับผม เริ่มจากตรงไหนดีวะ มันมัน มันรุงรังกับทุกคนผมไม่เคยรื้อเวฟว่ะ เพื่ออะไรวะนี่ <laughs> คือเขาเย็บมาแบบนี้เลยวะเย็บซะเป็นผ้าเลยเฮ้ย ไม่เป็นไรครับผมไม่เสียดายเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเบิกใหม่ทุกชิ้นอยู่แล้ว ก็เหลือครับ เหลือห้าบาท ตัดยากนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่ามันเป็นหัวฉีดหรือคาบูนะครับผม เถียงไง ก็น้องที่คอมเมนต์ว่าขอล้อตัวนี้นะครับผมถ้าผมถอดออกอ่ะก็รบกวน ทักเฟซผมมานะครับผมผมให้ฟรีนะครับผมแต่ว่าออกค่าส่งเองล้อก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับผมผมไม่รู้ว่าว่ายี่ห้ออะไรไม่เคยเห็นนี่ แต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันดุ้งมันอะไรหรือเปล่าแต่ ถ้าอยากได้ผมให้ฟรีครับผมให้แค่ล้อนะ แต่ดุมผมจะเอาไว้ใช้ ร้อนว่ะ ก็ รื้อชุดหน้าเดี๋ยวผมมารื้อชุดหลังครับผมเพราะว่าไอ้ที่เขาแปลงคาบูผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาแปลงยังไงครับผมเขาได้เจาะถังหรือทำอะไรยังไงครับผม ผมว่าเขาต้องเจาะถังแน่เลย ถ้าเจาะนี่ผมก็ต้องได้เบิกใหม่ครับผม ผมจะทำคืนเป็นหัวฉีด ชุดสีน่าจะชุดสีแท้นะ คิดว่านะ ร้อน ทำไมการรื้อเวฟมันรื้อยากจังเลยวะน็อตมันเยอะมากเลยทุกคน เอ็มไม่ได้ยัง ผมว่ามันรื้อง่ายกว่านี้เยอะเลย อืม เรียบร้อย เดี๋ยวเหลือถอดยูบ็อกครับผม อันนี้นี่ให้ดูก่อน อันนี้คือถังของถังถังแท้ๆของมันเลยนะครับผม ไปดูฝั่งโน้นซี่ตากล้องด้วย ที่เขาเขียน พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับผมคือหัวฉีดนะ น่าจะคุ้นๆตากันอยู่ อ่ะแล้วก็ผมให้ดูไมค์นะครับผมนี่ ไมค์ถ้าเป็นตัวนี้นะครับผมมันเป็นหัวฉีดตัวแรก มันมันมันมีคำว่า เอฟ ไอ ตรงนี้นะแต่ว่าถ้าเป็น ตัว S หรือตัว R ผมไม่รู้ไมค์จะเป็นแบบนี้แต่ว่าจะไม่มี เอฟ ไอ มันจะขึ้น R ตรง เอฟ ไอ นะครับผมแล้วก็ไล่หนึ่ง สอง สาม สี่แต่ตัวนี้คือ เอฟ ไอ เกียร์ว่างอยู่ตรงนี้แล้วก็วนเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะไมค์มันจะไม่เหมือนกันสังเกตได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันคือหัวฉีดตัวแรกนะ โอเคไป น้องๆก็ไม่ไม่ไม่น่าจะแบบว่าไม่ค่อยได้เห็นอ่ะตัวเนี้ยเพราะว่า มันหายากครับผมมันหาดูยากอ่ะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าใจโฉมนี้มันมีหัวฉีดที่เขาเรียกหัวเถิกหัวแหลมกันนะครับ พอไม่รู้ก็เถียงไง คลิปนี้เดี๋ยวจัดให้เลย ก่อนนะอันดับแรกที่เขาแปลงเป็นคาบูนะครับผม ถัง อันนี้คือเขาเจาะนะครับเห็นปะ เดี๋ยวผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมส่องไฟ มันมืด นี่นะครับผมคือเขาเจาะถังนะ น่าน่าจะเจาะแหละ ก็จะประมาณนี้ ส่วนไอของเดิมอ่ะที่มันเป็นหัวฉีดอ่ะ เอาให้ติดน็อตอีกเดียวแป๊บ อันนี้คือปั๊มติ๊กนะครับผมของของมันเองอ่ะอ๋อเฮ้ย นี่สายอะไรวะเนี่ยขาดเลยเฮ้ย นี่ก็คือน่าจะเป็นปลั๊ก อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู คือถ้าเป็นถังคาบูนะครับผมมันจะไม่มีปั๊มติ๊กอันนี้คือปั๊มติ๊กที่เขาส่งมาให้นะ ของเดิม นี่ครับผมมันจะหน้าตาแบบนี้ ไอของตัวนี้นะ แล้วก็ นี่นะครับผมคือเดี๋ยวให้อะไรอยู่นะอันนี้คือลิ้นเดิมนะครับผมของตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูเซ็นเซอร์ ที่ผมบอกว่ามันต้องได้แปลงเป็น เอส สาม นะครับผมนี่คือเซ็นเซอร์มันจะเป็นอย่างนี้ คือมันเป็นลิ้นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย คือมันแปลกมากผมก็ยังไม่เคยเห็นนะผมว่าลิ้นมันใหญ่มาก ที่น่าจะเซ็นเซอร์มันครับผมโคตรใหญ่ แล้วดูเดี๋ยวผมให้ดูหัวไอหัวฉีดมันนะ นี่ครับผม หัวฉีดคือแบบแปลกมากใหญ่มาก น่าจะเป็นของเดิมติดรถครับผมที่เขา ไอ้นี่ไว้เพราะว่าแปลงคาบูอ่ะถ้าให้ผมเดานะ เขาน่าจะเสียบเซ็นเซอร์หลอกมันไว้แล้วก็เจาะถังแปลงเป็นคาบูครับผม เหมือนลิ้น ซี บี เลยว่ะ แบบตั้งๆแต่ว่าคือมันเล็กมากเนี่ยทุกคนดูดูใบมันนะ น่าจะกี่มิลวะนี่เฮ้ย ถึงสิบมิลหรือเปล่า มีเซ็นเซอร์ คาบูเขาก็ใส่มาอย่างนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะแปลงทำไมและแปลงเพื่ออะไร หัวฉีดก็ดีดีๆอยู่แล้วอันนี้คือชุดไฟ ก็อันนี้ก็เซ็นเซอร์นะครับผมเป็นธรรมดาของรถหัวฉีดแหละอันนี้เซ็นเซอร์อะไรผมผมลืมว่ะ มันเป็นปลั๊กแบบนี้นะผมซึ่ง มันไม่น่าจะมีสายที่แปลง ที่ใส่พวกลิ้น ซี บี อะไรแบบนี้นะครับผมก็น่าจะได้เปลี่ยนชุดไฟทั้งคัน แค่คิดก็เหนื่อยแล้วครับผม ชุดไฟปั๊มติ๊บคอยแผงชาร์จ ถังน้ำมันนะครับผมโอ้ เหนื่อยวะ ยังไม่รู้เลยครับผมว่าจะทำคันไหนก่อนในตอนนี้ มาเดี๋ยวผมก็ต้องรื้อเครื่องดูก่อนนะครับผมว่าเขาทำอะไรไปบ้างมันลูกเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เหนื่อยวะทุกคน ไอ้ผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผมก็ผมก็มารื้อให้ดูเฉยๆว่า ไอ้โฉมเนี่ยมันมีหัวฉีดนะอะไรอย่างนี้ คนที่ไม่เคยเห็น แบบว่าเฮ้ยตัวนี้มันมีแต่คาบูอะไรอย่างนี้ที่ไปเถียงๆกันในคอมเมนต์นะนะ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไป